โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master NewEra เช่นเคยครับผมและสินค้าในวันนี้นั่นก็คือ ชุด Dividing of Four Kingdom นะครับผมเป็น booster อ่าแพ็คนะครับผมชุดที่ สอง นั่นเองนะฮะก็ตามนี้เลยครับผมไปดูตัวสินค้านะครับผมถ้าพูดถึงตัวกล่องนะครับผมต้องบอกเลยว่ารอบนี้มาแบบแหวกแนวนะครับผมนั่นคือแบบ clean clean นะครับผมก็คือไม่มีลวดลายอะไรมากมายนะครับผมไม่มีลาย artwork หรือการ์ตูนใดๆนะครับผมมีแค่โลโก้นะครับผมที่มาแบบในเวอร์ชันของการปั๊มทองกันเลยทีเดียวนะครับผมสวยมากนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับผมนะด้วยตัวหนังสือสีขาวนะครับผมแบบนี้เลยส่วนด้านบนด้านล่างด้านข้างนะครับไม่มีลวดลายใด ๆ เลยนะครับผมตามนี้เลยฮะก็ดูดีมากครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะกันข้างในดีกว่าครับว่าเอ่อข้างในนะครับซองมันจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมไปดูกันครับโอ้โอเคครับผมแกะแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ภายในบล็อกนะครับผมบรรจุด้วยซอง booster pack เนี่ยครับนั่นก็คือทั้งหมด ยี่สิบ ซองด้วยกันนะครับผมแล้วก็ลายของซองด้านหน้านะครับผมนั่นก็คือชาวนั่นเองนะครับผมเป็นเป็นนายธาตุลมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สวยงามเลยนะครับซองมีความหนามากๆ แล้วก็ มีความหนากว่าเดิมนั่นหมายถึงตัวการ์ดนะครับผมน่าจะไม่ใช่สามใบแล้วนะครับผมคือเป็นสี่ใบแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าผมจะเปิดได้อะไรบ้างเนาะโอเคครับ
ซองค่อนข้างจะติดการ์ดสักนิดนึงแต่ก็ตัดได้อยู่นะครับผมตามนั้นเลย สำหรับใบแรกนะครับผมที่ออกมา rare อยู่ใบหน้าเลยนะครับผมโอ้ด้านหลังเป็น uncom เป็นฟอยล์เลยนะครับผมแต่เปิดมาซองแรกก็ได้ฟอยล์สี่ใบนะครับผมสำหรับบล็อกนี้นะฮะก็สำหรับใบแรกนะครับอัคมุอิสุนะครับผมก็ตามนั้นเลยฮะเป็นปูจิริสด้วยนะครับผมโอเคเรื่องของความสามารถนะครับผมเดี๋ยวตอนจัด deck ผมค่อยไปไขทีละ deck แล้วกันนะครับผมตามนั้นเลย ได้เป็นตัว Merman นะครับผม Ranger นะครับผมธาตุน้ำนะครับผมอ่า อันนี้เป็นฟลอยใบแรกนะครับผมที่ออกมาแล้วก็เป็น uncom นะครับผมก็เป็นเซนทอร์แล้วก็ลาซาวนะครับผมตามนั้นเลย โอเค ไปต่อซองที่สองครับผมตัดแป๊บไม่กล้าตัดเลยเพราะว่าด้านบนแอบมินมินหรือตัดด้านล่างได้ไหมอ่าไม่ไม่เอาดีกว่าด้านบนเหมือนเดิม โอ้ผมขอไม่เล็งผ่านกล้องนะผมขอเล็งแบบด้วยสายตาตัวเองนะฮะอ่า ใบนี้ normal ขึ้นหน้าครับผมเพราะฉะนั้นใบด้านหลังจะต้องเป็นอ่า rare foil แน่นอนนะครับผม เปิดมาเป็นอ้าวเดี๋ยวนะเห็นฟอยล์แล้วล่ะฟอยล์อยู่ด้านหลังแต่ว่าเปิดมาเป็น normal อีกทีนะครับผม อ่าคนนี้เป็น f r a s e Assassin นะครับผมมี hashtag Assassin เข้ามาด้วยนะครับผมณจุดนี้นะฮะความสามารถของ deck อันนี้ไม่ไม่รู้จะเป็นไปในทางไหนนะครับผมไปดูกันฮะ ใบด้านหลังผมได้เป็น Blackwood rare นะครับผมได้เป็น rare foil Blackwood นะครับผม Hunter อ่าเป็นทัดดีเลเวลสอง Blackwood มาเร็วเหมือนกันเนาะตามนั้นเลยครับผม คาไลสองเลเวลสองครับผมแอดเจ็ด div เก้านะฮะแล้วก็อ่าเป็น โอ้โหไว้โจมตีน้ำ <laughs> โอเคครับผมความสามารถน่ารักดีนะครับผมว่าซิลนี้โจมตีธาตุน้ำนะครับผมที่มี เอ็ม พี ค่าไล่สองนะครับผมซิลนี้ค่าดาบบวกขึ้นสอง สอง turn กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มี Blackwood อื่นในสนามซิลนี้ดาบบวกหนึ่งนะครับผมรวมร่างขั้นสองสูงสุดยืดพลังสิบสองได้นะครับผมมี Blackwood ในสนามตามนั้นเลยนะครับผมเป็น rare foil นะฮะ แล้วก็ เป็น Mystic นะครับทำลาย พี เอ ตรงๆเลยนะครับผมจากสอง เอ็ม พี ยิงเป้งนะครับผมตามนั้นเลย
อ่าได้เป็น rare นะครับผมก็เป็น นี่นะครับผมตามนี้เลยเล่นกับอ่าเลซีน่าแน่นอนนะครับผมตามนี้ครับตามในจุดชุดสิบปีเลยนะเพราะว่าความสามารถยังไงก็ มาอวยกับคุณเลจิน่าอยู่แล้วแน่นอนครับผมโอ้นะครับ rare foil ผมได้เป็น Merman Ranger อีกแล้วโคตรแม่นโคตรแม่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัด Merman foil ล้วนนะ ไอซ์เลนะครับผมก็จะเป็นอัน normal สองใบนะครับผมตามนั้นเลยคนนี้เป็นปูจิริตไฟด้วยนะครับผมจากจุดนี้ที่เห็นอาคามุมาเป็นปูจิริตดินเนาะอ่า ซองที่สี่ ไปครับนี่นะครับเอลิเซียมานะครับผมคนนี้นี่เอามาเล่นกับ deck ฟาเลเซียแน่นอนนะครับผมยืนในดิปลายนะครับผมแฮชแท็กฟาเลเซียอื่นฝ่ายเรานะครับผมดาบบวกหนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะก็ปั๊มฟาเลเซียแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีอดีซองใช่ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ deck เผ่าอื่นไม่มีนะครับผมรู้สึกรอบนี้โผล่มาแล้วนะครับผมของเผ่าอื่นนะฮะ ก็จะเป็น Shining Rat นะครับผมความสามารถ Shining Rat รวมร่างสองใบนะครับผมแล้วก็ตัวหลักใช้สามใบนะครับผมดาบเป็นสิบสองกันเลยทีเดียวน้องเป็นเลเวลหนึ่งจริงนะใช่ไหมโอเคตามนั้นมี Bird ด้วยนะครับผมตามนี้เลยก็มีแฮชแท็ก Bird นะครับผมบีดมีแฮชแท็กบีดนะครับผมเป็น skill เนาะธาตุลมอื่นในสนามเรานำ Mystic นะตามนั้นเลยครับผมฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบในสามไว้ใต้กองตัวเตะ Mystic ได้นะครับผมนี่ใช่ไหมน้องทองก้อนนะครับผมเห็นอยู่ใน Facebook แวบๆเนาะน้องน่ารักจริงตามนั้นแหละครับผมนะดูดีดูดีโอเค ครับผม เด็ก Bird มีน้องเป็นตัวเต็งใช่ไหม <laughs> โอเคใบถัดมาครับผมอ่า Ocean เทอเรียนหรอ อ่า อืม monster ธาตุน้ำ เป็นเต่าอ่าค่าไล่อ่าค่าไล่สี่กันเลยนะครับผมค่าชายสามก็อืมดูเป็นอะไรที่แบบว่าผมยังไม่เคยรู้ว่ามันมันจะเล่นยังไง <laughs> อย่างที่บอกครับคือตัวการ์ดมันเป็นเวอร์ชันตัวเก่าอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยรู้การ์ดเก่าๆสักเท่าไหร่น้องใช้เล่นแล็กใบที่สองนะครับผมได้ใบสองใบแล้วหาให้ครบสี่ใบนะครับน้องจะเทพมากนี่กันเล็ดอ่ารู้สึกเจ้าอาคามุอิซูนะครับติดกันเล็ดได้นะครับก็จะบวกพลังด้วยเนาะแล้วก็ติดอันนี้บอกว่าเป็น พี เอส ครับผมนะติดเป็นระยะเวลาสอง turn ซิลที่ติด Mystic นี้ดาบบวกขึ้นสามหน่วยกันเลยทีเดียวเป็นประเภท relic นะครับผมก็ดูดีนะติดไว้นะครับสอง turn นะฮะคาไว้แล้วก็เป็น Angel ใบสุดท้ายเป็น normal นะครับผมเป็น ดี วาย Angel ความสามารถน่าสนใจมากครับบอกว่ามี hashtag Angel ธาตุแสงอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้ดาบบวกหนึ่งโล่บวกหนึ่งนะครับจากจุดนี้เป็นเทคบวกพลังทั่วไปนะครับผมเหมือนตัวอื่นแต่ด้านล่างบอกว่า อ่าเซเบรัสฝ่ายตรงข้ามดาบลบสามมีสองตัวก็ทำงานหมดเลยลบหกนะครับผมมีสามตัวลบเก้านะครับผมตามนั้นเลยฮะเซเบรัสโดนขัดแน่ตัวนี้มาแล้วนะครับผม คือผมมองว่าว่าดีเลยนะเพราะว่าจากจุดนี้เซเบรัสมันไปสิงอยู่ deck ไหนก็ได้นะครับผมหลังจากนี้ใครอยากแก้ทางเซเบรัสนะครับผมก็ใส่ Angel นะครับผมแทรกกันเข้าไปนะฮะ แค่นั้นครับเซเบรัสน่าจะโดนลดพลังแล้วก็จะตีใบรองไม่ค่อยเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ ใบต่อมานะครับผมเป็นปันนา ปันนาเป็น normal เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น ฮะเป็น rare foil อีกใบเหรออ่าเป็น rare foil ใบที่สามนะครับผมตามนั้นเลย เลื่อนมาเป็นนี่ครับเอ่มยังไม่ใช่ อันนี้ normal ก่อนอ่าต่อไปก็เป็น normal เหมือนกันนะครับผม Stark บอกว่า seal เอ็ม พี ค่าล่างไม่เกินสองนะครับผมหนึ่งใบห้ามใช้โจมตีสอง turn นะครับผมเป็นเป็นอะไรที่เบรกค่าร้อยสองอะไรประมาณนี้นะครับผม rare foil ได้เป็น เทล่ามิสตากอนนะครับผมตามนั้นเลยฮะเป็นธาตุลมมีค่าไล่สี่นะครับผมเลเวลสามดาบเก้าโล่สิบนะครับผมรวมร่างมังกรใบเดียวดาบเป็นสิบเอ็ดแต่ถ้ารวมลมสองใบเมื่อไหร่ดาบเป็นสิบสองนะครับผมซิลนี่โจมตีแฮชแท็กไนท์นะครับผมธาตุดิน รู้สึกจะเล่นเหมือนอารมณ์วนๆเนาะอะไรเงี้ยแบบอ่าลมชนะดินก็จะบวกพลังอะไรประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็มี skill แถมมาครับผม เอ็ม พี หนึ่งนะครับผมมี hashtag Dragon ธาตุลมอื่นในสนามเรานะครับผมนำซิล เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งใน defense line นะครับผมโอ้โหมาที่ attack line นะครับผมเป็นตัวลากกระตุกนั่นเองครับแล้วนี่เป็น rare foil ใบที่สองด้วยนะฮะใบสุดท้ายเป็นน้องสวยจังอ่านะครับผมรู้สึกคนนี้ตอนตอนเป็นแบบการ์ด โอ จี เนาะแบบ original ครับผมก็คือภาพมันจะค่อนข้างเล็กใช่ไหมก็จะไม่ค่อยเห็นรายละเอียด ตอนนี้พอแบบชัดเจนปุ๊บน้องแอบดูดีเลยนะครับผมค่าไล่สองนะครับผมค่าชายสองดาบเริ่มต้นที่หกครับมีท่าลมล่างรวมแสงใบหนึ่งดาบเป็นเก้าครับแต่ถ้ารวม hashtag Angel ดาบจะเป็นสิบนะครับผมมี ability บอกว่า Direction นะครับผมเราเข้ามาในสนามซิลนี้ดาบบวกสามและบล็อก Mystic การ์ดฝ่ายตรงข้ามสอง turn นะครับผม Mystic ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นจุดบอดนะครับผมสำหรับน้องคนนี้คือโดโรเทียได้เป็นจุดแข็งไปเลยทีเดียวถ้าได้ไล่ใบนั้นนะครับผมใบนี้จะบวกสามแล้วก็วิ่งตีได้พลังสิบสามบล็อกมิดสอง turn นี่คือ เหนื่อยนะเจอแบบโดโรเทียติดวงติดแหวนนี่ยุ่งเลยนะครับผมประมาณนั้นฮะ ไปต่อครับผมซองอ่ะลืมนับ ฝอยเพลินนะครับผมก็ตามนั้นเลย โอเคครับผม ซองถัดมาได้เป็น Merman General นะครับผมโอเค ก็รู้สึกใบนี้ก็จะอยู่ในหมวดของการ์ดที่เป็นการ์ด error ด้วยเนาะ text error นะครับก็คือเทคตกไปนะครับผมประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นใครจะที่ได้การ์ดที่มีตำหนิไปหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ การ์ด error ตามที่แจ้งนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับนะจุดนี้มีการ์ดให้เปลี่ยนนะครับผมนะมีการ์ดให้เปลี่ยนแต่จากจุดนี้ที่ผมทราบมาก็คือน่าจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงประมาณนั้นนะครับผมเนาะโอเคครับเป็น Merman General นะครับผมที่เป็น rare นะครับผมหลังจากนั้นก็เป็น Dark Widow นะฮะ Dark Widow มี skill นะครับผมบอกว่าจ่ายสาม เอ็น พี ยืน Attack Line ซิลนี้รวมร่างซิลหนึ่งใบติด Poison Curse สอง turn กันเลยทีเดียวก็เอาไว้ยิง curse อีกแล้วแต่รวมร่างกับน้ำอีกแล้วนะครับมืดกับน้ำจะรวมร่างไขว้กันตลอดซึ่งผมบอกได้เลยว่าลำบากมาก <laughs> นะครับผมและรวมร่างมาก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าชาวบ้านด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นแบบอะไรที่แบบผสมสีก็จะเบรกเบรกนิดนึงอะไรเงี้ยนะผมเป็นธาตุไฟครับผมเลเบิร์นฟรีนะครับผมตามนั้นเลยเป็นอีวิลนะครับผมแล้วก็เป็น mage ด้วยนะฮะตามนั้นครับ แล้วก็จะเป็นอิฟริตนะครับผมอ่ามีเทคที่เอามาเสริมไบฟอนนะครับผม ของเรานะครับผมดาบหกหนึ่งนะครับผมก็ตามนั้นดูดีมากนะฮะแล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่ามี evil ธาตุไฟอื่นในสนามเรานะครับซิลนี้ดาบบวกขึ้นอีกหนึ่งนะครับก็ดูดีเลยนะ ไปต่อ เปิดชึบ อ่ะเป็นเทล่าใบที่สองครับแต่เป็นธรรมดานะครับผมนะ เป็นมังกรนะครับเหมือนเดิม อ้าวได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะบล็อกนี้นี่จะเป็น normal foil แบบธาตุน้ำกันรัวๆเลยใช่ไหม <laughs> นะครับผมได้เป็นน้องช้างในแก้วน้ำเหมือนเดิมนะครับผมก็ ตัวนี้จำภาพเดิมในยุคเก่านะครับผมยุคเก่านี่ก็คือเป็นอะไรที่เคยเห็นผ่านๆแต่ไม่ได้เล่นนะครับผมตามนั้นฮะ skill บอกว่า เอ็ม พี สาม นะครับผม Attack Line นะครับผมมี Hashtag Monster ธาตุน้ำอื่น สาม ใบขึ้นไปนะครับผมซิลหนึ่งใบติด Poison Curse สอง turn นะครับผมใช้ได้โดยไม่ต้องรวมร่างยิง skill ปุ๊บแล้วก็ไปเกิด <laughs> นะครับผมตามนั้นเลย โอเคครับก็จะเป็น normal normal นะครับผมอันนี้ Monster เพิ่งจะทำรีวิว deck อะไรนะคาเคนไปนะครับผมตามนั้นเลย อืม อ่า ผมอยากจะบอกว่า ultra rare ผมมาแล้วแล้วก็ได้เป็นลาโชยู บอกได้เลยครับว่าเห็น art ครั้งแรกนะครับผมลาโชคือเท่มากนะฮะตามนี้เลยนะครับผมมีความบิ๊กเบิ้มนะครับต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าบิ๊กเบิ้มในเรื่องของค่าพลังด้วยเพราะว่ารวมร่าง Knight บวกมืดนะครับผมบวก Knight บวกมืดค่าดาบเป็นสิบสามท่าที่สองคือบวก Knight บวกไฟนะครับผมค่าดาบเป็นสิบสามเอ้ยเป็นสิบสามทั้งคู่เลยนะครับผมตามนั้นฮะแต่ Text Ability บอกว่ามี Hashtag Knight ธาตุมืดอื่นในสนามเราซิลนี้นะครับผมโจมตีนะ Hashtag Knight ที่มีค่าชายสามซิลนี้ดาบบวกสาม สอง turn นะครับผมก็ตามนั้นเลย เป็นอะไรที่ดูดีมากนะครับผมแต่ในเรื่องของการรวมร่างคือ Knight ตอนนี้อ๋อมันก็จะมีแบบว่าเป็น Death Knight ถูกไหมครับอ่าเป็น Death Knight แล้วก็รวมร่างกับมืดกลายเป็นว่าเอา Knight มืดไปรวมร่าง <laughs> ก็จะลำบากลำบากหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าตัว Knight ก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับผมถ้าจะเล่น Knight มืดล้วนนะประมาณนี้ฮะ โอเค คนนี้เป็นลาซอลนะครับผมซิลนี้ เอ็ม พี ค่าร่ายเป็นศูนย์ซิลนี้ดาบบวกสาม รวมร่างเป็นแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดนะสูงสุดพลังสิบเอ็ดนะครับผมถ้าติด concept ติดนะ เอ่อเป็นเป็น mythic นะครับผมจ่ายหนึ่งเท่านั้นนะครับผมมีธาตุดินสองใบขึ้นไปในสนามเรานะครับผมซิลหนึ่งใบติด Stone Curse สอง turn ดีนะเอามาให้กับเฮดิสันนะครับผมเฮดิสันโจมตีซีที่ติด Stone Curse นะครับแล้วก็เปี้ยใบนี้ไปก่อนติด stone อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมตามนะฮะ แล้วค่อยสั่งเฮดิสันวิ่งไปตีนะครับผมก็จะอุ่นใจขึ้นไปนิดนึงครับโดยไม่ต้องไม่ต้องพึ่งน้องไก่มายิง stone นะครับผม โอเค อ่ามาให้ถัดไปนะครับผมซองที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ยังเป็น merman นะครับผมก็ตามนั้นฮะได้เป็น merman อ่า assassin centaur กระรอกนะครับผมอ่าเล่นกับพวกตระกูลกระรอกนะครับผมตัวนี้แต่ว่าผมบอกได้เลยว่ามันเป็นการ์ดยุคเก่าที่ผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นกับอะไรได้บ้างโอเคเดี๋ยวค่อยไปจัดครับเดี๋ยวค่อยไปไขความสามารถ ใช้ตัว แวบ เป็น ธาตุดินนะครับผม ค่าค่าไล่สามค่าใช้สองนะครับผม อืมอันนี้ในเรื่องของการรวมร่างเล่นเป็น Evil นะครับผม hashtag Evil ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะดูจากค่ารวมร่างนะฮะแล้วก็ถ้าเล่น แต่ก็เทคในเทคมันก็มีธาตุดินนะ ability บอกว่ามีธาตุดินอื่นสองใบขึ้นไปในสนามเรานะครับซิลนี้โจมตีด้วยค่า defense และเทียบ อ่าเอ้ยและเทียบค่าโล่โจมตีด้วยค่าโล่และเทียบค่าโล่ของซิลที่ถูกโจมตี อ่ะโอเคตามนั้นครับผมซิลนี้โจมตีนะครับผม hashtag Knight นะครับผมธาตุน้ำซิลนี้ดาบบวกขึ้นสองโล่บวกสาม สอง turn โอ้อ๋อแต่ถ้ารวมร่างก็คือสูงสุดแค่สิบเองนะครับผมอ่าตามนั้นฮะ เป็นแรกนะครับผมแล้วก็เป็นน้องม้าน้ำนะครับผมแล้วก็ผีเสื้อนะครับผมน้องผีเสื้อก็ที่ว่าแฮชแท็กผิดนะครับผมตรงนี้จริงๆก็คือตัวตัวเนวิล่าครับในชุดแมลงครับเราจะใช้เป็นแฮชแท็ก bug ใช่ไหมอ่าตามนั้นเลยครับผมแต่ว่าณจุดนี้ผมมายังเป็นอิเซกนะครับผมอ่าทีมงานผลิตน่าจะทีมเดียวกัน <laughs> นะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็เป็นเซนทอร์ธาตุดินนะครับ ไปต่อ ได้เป็นมารีน่านะครับผมเป็น rare นะครับผม The Mermaid นะครับผม maid ในที่นี้เป็น M A I D นะ ค่าไล่สองนะครับผมค่าชายสองดาบหกลบแปดนะครับผมอ่ะน้องสวยมากในเรื่องของการรวมร่างเอาอีกแล้วครับผมรวมร่างสลับธาตุ <laughs> นะครับผม skill อันแรกครับบอกว่าจ่ายสาม เอ็ม พี ยืน attack line ซิลนี้รวมร่างกับธาตุมืดนะครับซิลหนึ่งใบติด charm curse สอง turn นะครับผมเป็นอะไรที่ต้องจัดน้ำกับมืดอีกแล้วนะฮะแล้วก็ skill ครับบอกว่ารวมร่างกับน้ำนะครับผมซิลนี้ดาบบวกหนึ่ง สอง turn และซิลหนึ่งใบ ติด freeze curse เอามีเรื่องการยิง curse บวกกับ buff พลังในตัวด้วยนะครับผมแต่รู้สึกด้านหลังเป็นฟอยล์แหละ วับ โอ้ยกันลอกไหมโอเค น่ารักอะชอบแนวกระรอกหนูๆนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมมี Attack Squirrel นะครับผมอื่นสองใบขึ้นไปในสนามเราซิลนี้เข้ามาในสนาม Attack Squirrel อื่นนะครับผมของเราหนึ่งใบโจมตีด้วยถ้าโจมตีได้ก็ได้ก็ได้ได้ก็ได้ไอตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เทคตกนะครับผมตามนั้นเลย แม้ไม่รวมร่างนะครับผมหนึ่ง turn นะครับผมเป็น monster นะครับผมแล้วก็เป็น Attack กระรอกด้วยนะครับเป็น foil normal ครับใบที่โอ้ผมได้ผมได้ normal สามใบแล้วอะเอ้ยสี่ใบแล้วอะแล้วก็ rare foil หนึ่งนะครับผมก็อุ๊ยเป็น rate ที่ดูดีนะก็ตามนั้นเลยครับผมแต่รู้สึกว่าเอ่อที่หลาย ๆ คนเปิดกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ทราบข่าวอะครับผมก็คือเปิดมา rate ไม่ตายตัวจริงๆนะเป็นการ random ซะอย่างนั้นผมก็เลยว่าก็ก็ดีเหมือนกันนะ ใครมา โอ้ยมาแหลกนะครับผมอยากจะบอกว่าในจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยเริ่มเล่นแรกๆนะมาแหลกเป็นตัวหนึ่งนะที่เป็น choice ที่ผมเอาใส่ใน deck นะครับผมณจุดนั้นผมเล่นฟูดินันเนาะแล้วก็ใส่เป็นมาแหลก นะครับผมจากจุดนี้นะฮะซิลนี้ดาบนะครับผมบวกดาบตามเอาบวกดาบและโล่นะครับผมตามอินเดอร์ซิลในสนามเรานะครับผมก็ตามนั้นนะเราใส่สูงสุดได้สี่ใบนะครับผมมีสี่ใบสี่ต้นไม้นะครับผมคนนี้ก็จะบวกพลังขึ้นสี่หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะใครจะไล่ต้นไม้เรื่อยๆก็เอานะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็แฮชแท็กอินเดอร์ซิลอื่นในสนามเราโล่บวกขึ้นอีกหนึ่งแล้วบอก curse นะครับผมก็น่าเล่นเหมือนกันเนาะโอเค อ่าเป็น uncom foil ใบที่ห้าโอ้ผมได้ห้าใบแล้วนะครับผมดูดีมากเลยนะครับผมเป็นปูจีริสนะครับผมเอ่อค่าไล่หนึ่งค่าใช้หนึ่งนะครับผม artwork คือแบบว่า ตีกันนัวนะครับผม <laughs> ability ครับบอกว่าซิลนี้นะครับผมติดแฮชแท็กกันเลตนะครับผมซิลนี้ดาบบวกสามโล่บวกสามนะครับผมเป็นปูจิริสนะครับผม อ่ะเป็นธาตุดิน แต่เป็นแฮชแท็กฟาเลเซียฟูดินันด้วย คือมันยังไงอ๋อมันมันยกพวกตีกันนะเหรอ <laughs> ตามนั้นนะครับผมอ่าโอ้ได้ฟอยล์ห้าใบแล้ว rate foil ผมออกดีนะ ก็ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ดาฟิโดนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเสริมลาสองนั่นเอง แต่ณจุดนี้ผมยังไม่เจอเลยว่าผม ได้ อยากอยากรู้มันมี ultra rare foil ใช่ไหม <laughs> ไปต่อครับผม เปียบ อ่ะก็จะเป็น rare ใบด้านหน้าเลยครับผมนั่นก็คือเป็นไทเกอร์นะครับผมมาติดคอนะฮะเทมารวมร่างข้ามธาตุอีกแล้วนะครับผมก็คือเป็นดินแต่ดันรวมร่างมืดอะไรอย่างนี้นะครับผมซิลนี้โจมตีนะครับผมแฮชแท็กนายธาตุน้ำนะครับผมซิลนี้ดาบบวกสองนะครับผมเป็นเรียกว่าสอง turn นะครับผมอ่ามี skill ครับบอกว่าอ่าจ่ายสาม เอ็ม พี Attack Line นะครับผมซิลนี้รวมร่างนะครับผมกับธาตุมืดซิลหนึ่งใบติด Poison Curse และ Stone Curse สี่ turn นานๆไปนะครับผมตามนั้นเลย แต่ถามว่าดูดีไหมก็ก็ดูดีนะ แต่พอรวมร่างข้ามธาตุแล้วพลังทำไมต้องน้อยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ก็อ่าเป็น Stone เป็นดาฟิโดนะครับผมแล้วก็เป็นเล็กนะครับ ไปต่อ เดี๋ยวจะไปย่อคลิปครับให้มันสั้นลงมานิดนึงนะครับผมอ่ะใบต่อมาครับผมผมก็จะได้เป็น <laughs> camo เหมือนเดิมนะครับผมอ่าเป็น rare น้องกระรอกนะครับผม assassin นะครับผมเซนโอเคครับใบต่อมาครับผมได้เป็นไม่มีเลย วิโอเลียนะครับผมเป็นอะไรที่ดราม่าเอ้ยไม่ใช่ดราม่า <laughs> เป็นอะไรที่พูดถึงกันในในเอ่อในเพจค่อนข้างเยอะนะครับผมตามนั้นเลยฮะก็ค่าไล่สี่ค่าชายสามนะครับผมค่าดาบเก้าโล่สิบกันเลยทีเดียวนะครับผมรวมร่างน้ำใบเดียวดาบสิบเอ็ดนะครับผมรวมร่างน้ำสองใบโจมตีออแอดสิบนะครับผม เอ็ม พี ห้าหน่วยมี skill ครับบอกว่าจ่ายสาม เอ็ม พี Attack Line นะครับผมมี Attack Dragon ธาตุน้ำอื่นในสนามเรานะครับผมซิลหนึ่งใบติด Freeze Curse สอง turn นะครับผมจ่ายสามยิง Freeze Curse สอง turn อืมก็ตามนั้นครับ แล้วก็มี skill ครับบอกว่า Hashtag อ่า skill จ่ายสาม เอ็ม พี เหมือนกันนะครับผม Hashtag จอมังกาดนะครับผมเราหนึ่งใบอ่าค่าดาบบวกสามและบล็อก Mystic ไฟโอ้โห ไปจัดเล่นแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นจอมอากาศนะครับผมตามนั้นฮะ อ่าเดี๋ยวฟิโดยิง stone นะครับผมเซนทอร์ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนิดนึงนะครับผม ใบตัวมา เป็นซาลไฟเตอร์นะครับผมตอนออกมาแรกๆผมก็ชอบมากๆเลยนะครับผมตามนี้เลยเพราะว่ามันเป็นแบบสไตล์แบบนักสู้กำปั้นเพลิงอะไรเงี้ย นะครับ <laughs> ผมเป็น rare นะครับผมโอ้เป็น ultra rare วันนี้เป็น ultra rare โอ้ดูดีครับ สวยงาม อืมความสามารถเล่นกับแฮชแท็กกันเล็ดนะครับผมตามนั้นเลย ability ครับบอกว่าซิลนี้โจมตีนะครับผมซิลที่มี เอ็ม พี ค่าไล่น้อยกว่าซิลนี้นะครับผมซิลนี้เทียบค่า defense ของซิลที่ต่อสู้ด้วยนะครับผมอืมตามนั้นเลยครับผม อ่า อืม ต่อถัดไป โซโปรอ่าเป็น Evil นะครับผมเป็น Machine Machine มาแล้ว Hashtag Machine มานะครับผมมี skill ด้วยนะครับบอกว่าใจ ซี เอ็ม พี มี Hashtag Evil นะครับผมในสนามเรานะครับผมนำซิลนี้เข้ามาในสนามจากมืออ่ะ มีตัวจัมป์แล้วนะครับผมเป็น jump แบบ interfere ด้วยนะครับผมมาเออจริงๆลมก็มีตัวจัมป์อยู่แล้วนะอย่างสวิงก็จัมป์ได้ใช่ไหมครับตามนั้นเลยมี ability ครับบอกว่ามี hashtag evil ท่านลมนะครับผมอื่นในสนามนะครับผมใน attack line นะครับผมของเราซิลนี้โจมตีนะครับผมซิลนี้ดาบบวกหนึ่งนะครับผมสอง turn เอ้ยสอง turn ถูกต้องถูกต้องนะครับผมเป็นมอนน้ำ dragon ไฟแล้วก็นกทองก้อน <laughs> ทำไมดู ดูรูปน้องแล้วนึกถึงน้องคุกกี้คุกกี้อะ <laughs> ตัวถัดมาครับผมป้าบนะฮะก็เป็นวิโอเลียนะครับผมอ่าเป็นเซนทอร์นะครับผมน้องทองก้อนใบที่สามแล้วนกใบที่สองนะครับผมแล้วก็เป็นซองสุดท้ายแล้ว อืม ได้เป็น ได้เป็น mythic rare นะครับผมก็ สวยนะ มันเป็นอารมณ์แบบนาฬิกาหมุนติ้วติ้วติ้วเยอะๆอะไรเงี้ยมันคือแบบนาฬิกาจักรวาลอะไรอย่างงี้ป่ะอ่ะสวยงามครับผมเป็น Mystic ประเภททารอตนะครับผมมีอะไรที่บอกว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับผมนำการ์ดทุกใบในมือเข้ากองจากนั้นสลับกองการ์ดนะครับผม แล้วก็จากนั้นเนี่ยจั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดที่เข้ากอง น้อยลงหนึ่งใบ ตามนั้นครับผมก็คือเข้าสี่นะครับผมได้จั่วสามนั่นเองนะครับผมตามนั้นเลยเข้าห้าได้จั่วสี่อ่ะประมาณนี้นะครับผมเป็น Mystic rare นะครับผม อืมใหญ่สามลดมือฝั่งตรงข้ามใบหนึ่งน่าใช้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่ดาวิโด monster น้ำนะครับผมแล้วก็จะเป็นนกเหมือนเดิมนะครับผมสรุปหมดแล้วนะครับผมโดยรวมของผมแล้ว อืมเท่าที่ผมดูตัวนี้นะที่ผมเปิดได้นะครับลาโชน่าเล่นนะครับผมแต่ก็ในมุมมองของผมก็คือเจ้า เจ้าอะไรอ่ะพวกแฮชแท็ก ไนท์ไนท์มืดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะมีแค่ ตัว ตัวอะไรนะ Death Knight ใช่ไหมครับสองแบบเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ถ้ารวมเขาเองก็จะเป็น Knight มืดตัวที่สามนะครับผมตามนั้นเลยก็ดูดีครับผมเป็นตัวค่าชายสามที่ค่าไล่ถูกนะครับผมนั่นก็คือไล่เพียงสามเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับตัวก่อนๆที่เคยออกมานั่นก็คือค่าไล่สี่นะครับผมนะอ่าตามนั้นเลยครับดูดีมากแล้วก็จากจุดนี้ครับตัวที่ผมมองว่าน่าเล่นนะครับผมจากจุดที่ผมเปิดได้ก่อนนะนะฮะนั่นก็คือวิโอเลียนะครับผมคือแฮชแท็กจอมบังกาศพลังบวกสามหน่วยแล้วบล็อก Mystic ฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn ใช้ skill สำเร็จ แน่นอนครับจอมบังกาศวิ่งเปรี้ยวเปี้ยนะครับผมตามนั้นเลยนะฮะคือมันเป็นอะไรที่แบบฝั่งตรงข้ามต้องไป buff ตัวเองกันเลยทีเดียวนะและตัวนี้ก็บล็อก Mystic ได้ด้วยนะครับผมบล็อกเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn สมมติโดนอะไรที่แบบห้ามโดนแกล้งด้วยนะครับเราก็ยิงปลดล็อกนะครับผมแล้วก็วิ่งไปบวกได้เลยนะครับผมตามนั้นครับ โดยส่วนตัวตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับผมที่น่าเล่นก็จะมีประมาณสอง deck นะครับผมแต่เดี๋ยวขอไปดูมวลรวมทั้งหมดก่อนครับว่าสามารถ เอา deck ไหนมารีวิวให้ดูก่อนได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครสนใจสินค้าในเรื่องของการ ในเรื่องของชุดนิเวล่านะครับผมก็สามารถไปเปิดกันได้นะครับผมตามร้านค้านะครับผมร้านการ์ดโดยทั่วไปนะครับผมเนาะสนใจก็ไปดูกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะแบบ <laughs> รีวิวไปแต่ก็อยากรู้ความสามารถไปอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าอ่านไปด้วยเนาะอะไรเงี้ยครับทำให้พูดตะกุกตะกักต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ